ไปค่ะ
เบิ่งยามใดก็งามยามนั้นแต่ว่าเพิ่นมีป้ายเตือนเด้ค่ะ
ไปกันต่อนี่ไงป้าย เตือนระวังลิง
ให้ระวังลิง
ตลอดแนวทางเลย
เพราะว่ามีลิงหลายลิงขึ้นมาจากฝั่งทางล่าง เพิ่นเอิ้นว่าฝั่งทางกัมพูชาเด้เนาะ
ตรงนี้จะเป็นศาลาแปดเหลี่ยม ไว้ให้ นักท่องเที่ยวหรือท่านที่ผ่าน เดินขึ้นเดินลงได้นั่งพักเหนื่อยกันเนาะ เราจะขึ้นไปข้างบนกัน
ให้อาหารลิง ตอนเราปีนสูงเป็นตรงนี้จะยิ่งสูงเนาะ เป็นยอดเขาทอง
เราจะขึ้นไปข้างบนกัน
สูง เดินไปเรื่อยๆเบิ่งยามใดก็งามยามนั้นเด้อ เห็นบ่บ้าน บ้านขนาดเรามาไกลแล้วก็ยังมาเห็นอยู่ตรงนี้ว่ามันอยู่ตรงนี้ไกลแล้วอยู่ตรงนู้นนี่มันแต่ไกลกว่าแหม เห็นเป็นบ้านหลังใหญ่กว่ากัน เพิ่นว่าไปเรื่อยๆบ่ต้องฟ้าวกันเนาะเพิ่นว่า ก็บ่ฟ้าวแล้วอยากเห็นเนาะอยากเห็นให้เต็มตาเนาะ ก็จากห่างจากบ้านมาก็200กว่ากิโลอยู่
แล้วชมกันเรื่อยๆค่ะ
เบิ่งให้เต็ม จากนี้ก็สิไปพุ่นล่ะ วัดโนนคูนน้อยพุ่นล่ะบัดนี้
ตรงนี้ใช้เวลาเดินหน่อยนะคะ ดูสองฝั่งทาง มีต้นไม้ขึ้น ร่มรื่น ตรงนี้ มีบริการถ่ายรูปด่วน ตรงนี้นะถ่ายรูปด่วน ตรงนี้ ถ่ายรูปด่วนไว้บริการนักท่องเที่ยว30 บาท เนี่ยค่ะ ถ่ายรูปด่วน ตรงนี้ค่ะ โอ้
บริการ
มีภาพสลัก1,500 ปีด้วย
ถ่ายรูปให้นักท่องเที่ยวได้
แล้วก็มี นี่ค่ะ อันนี้คือเขา
เป็นรูปสวยๆเป็นไทยไว้โอ้ยเนาะกล้องเป็นมาตรฐาน
อันนี้ไงภาพที่เขาไปถ่าย เขาพระวิหารมา นี่ไง
ไปเรื่อยๆจ้า
อันนี้หน้าผานะ เดี๋ยวเราจะไปดู ธงชาติประวัติศาสตร์ ไปกันต่อเรื่อยๆค่ะ อากาศร่มรื่น
แต่ยิ่งสูงก็ยิ่งสวย เดี๋ยวมอง อยู่ตรงนี้อีกสักเล็กน้อยเพราะว่าอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้มา แต่เช้าจุดตรงนี้ยังไม่ได้มา
หอมดอกไม้ป่านะ
นี่กินดอกไม้ป่า
ไปกันต่อค่ะ ทางเดินก็สะอาด ห้ามปีนป่าย ข้างบน ถึงที่หมายแล้วที่เราจะไป กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สถูปคู่ แล้วก็ เราจะไปดู ธงชาติไทยโอ้ นี่อันนี้เขาเรียก กล้วยน้อยต้นกล้วยน้อยเหรอเนี่ย มันเป็นอย่างนี้เหรอ ต้นกล้วยน้อย เนี่ย ขยายไม่เห็น ต้นกล้วยน้อย เป็นยังไงกล้วยน้อย จุดสูงสุดนู่นไง วิ
ดอกไม้ธูปเทียนน้ำนามันนี่ก็เป็นวันพระไหว้พระนาคปกจ้ะอยู่ข้างบนเสียงซุ้มซี่อ่านโศกอ่านดวง
จ้า
ดอกไม้ธูปเทียนไปน้ำหอดแล้วจ้า
ชุดเท่าไหร่จ้า
20 บาทจ้า
ตรงนี้ก็จะมีดอกไม้ให้บูชา
จ้า
สถูปคู่ใช่ไหมคะ
จ้า
แล้วก็มีนาคปก
ลายพระนาคปกทั้งพระธงอยู่ข้างบน
ชุดจักบาทจ้ะ
20 บาทจ้า
นี่ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดอกไม้ไปไหว้ก่อน
จ้า หอดมาถึงก็ดอกไม้ธูปเทียนนั่นแหละไปน้ำ นี่ก็เป็นวันพระเสียงซุ้มซี่
จ้า
อ่านโศกอ่านดวงนะ ทหารเพิ่นอยู่หันละ
อีหล่าหยิบง่ายบ่
เมื่อหัน
ไม่ในกระเป๋าเฮานี่แม่ตัวหยิบให้เฮาง่ายบ่
ใบหยัง
แม่เอานี่ก็ได้นี่
เอา อ่ะกันสั่นเอาก่อนจ้ะ หยิบยากเพราะว่ามือถือกล่อง มีดอกไม้ธูปเทียนบริการก็ได้มา
แบงค์ 50 ได้คุณยาย
เพื่อจะไปไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่น
เอาตัวนี้คืนเอาน้ำแบ่ง50เดี๋ยวสิทอนหาเหรียญ
ประดิษฐานอยู่นี่เนาะ จ้ะทอนอีก10 บาท
อ๋อจ้ะ
เออมีเหรียญบ่เนาะ
มีไหมถ้าไม่มี
โอ้มีอยู่มีอยู่จ้ะ
จ้ะ
ลมเดินดีเนาะอยู่หม้องนี้เนาะยายเนาะ
จ้าจ้า
บ่ร้อนแดดแต่ว่าก็บ่ร้อน
โอ้ยข้างบนนู้นสวยมากเลย
บ่ฮ้อนดอกอยู่นี่บรรยากาศดี
จ้าบรรยากาศดีขึ้นแห่งสูงแห่งสวยแห่งงามแห่งตะเย็น
ค่ะ โอ้สวยมากเลย
แดดปานใดก็บ่ร้อน
นี่สวยมากเลย ตรงนี้เป็นลานก็กว้างนะ โอ้โห สวยมากเลยค่ะ ถ้าใครมาก็อย่าลืมขึ้นมาจุดสูงสุดตรงนี้นะคะ สวยมากร่มรื่นจริงๆ
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้มันจะฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพอไปถึงจุด ที่เพิ่นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่เฮาก็จั่งค่อย ชมกันอีกเทื่อหนึ่งมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ มีหลายเด้อค่ะเด้อสำหรับการติดตามชม ไปสิ กดไล
เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กัน บนยอดสูงสุดที่ผามออีแดงนะคะ แล้วก็เราก็จะไปดูเขาเรียกอะไรภาพสลักนูนต่ำนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ที่ติดตามรับชมนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ลำจวนนำภาพมาให้ชมเนาะ ท่านใดที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามค่ะ แล้วชมคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูภาพ 1,500 ปีนะ อายุประมาณราว 1,500 ปี ในคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ